เปิดราคานาฬิกาสุดหรูแจ๊สชวนชื่นได้เป็นของขวัญรับวาเลนไทน์ เรียกได้ว่าใจป้ำใจป๋ามากๆนะคะสำหรับแจงแจงจิตภรรยาของแจ๊สชวนชื่นค่ะที่ล่าสุดได้เปย์ของขวัญมูลค่ากว่า 14 ล้านให้กับสามีนะคะเรียกได้ว่าน่าอิจฉามากๆเลยทีเดียว สำหรับแจ๊สชวนชื่นและแจงแจงจิตนะคะก็ถือเป็นคู่รักขวัญใจชาวเน็ตอีกหนึ่งคู่เลยก็ว่าได้ด้วยความที่ทั้งสองเนี่ยมีลักษณะนิสัยที่เฮฮาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มค่ะทำให้ได้ใจชาวเน็ตไปไม่ยากนะคะและในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะหลายคนเนี่ยก็ต่างเฝ้ารอที่จะได้ของขวัญจากคนพิเศษในวันวาเลนไทน์ค่ะงานนี้เนี่ยหนุ่มแจ๊สบอกเลยว่าโชคดีมากๆได้รับของขวัญชิ้นโตจากภรรยาไปแล้วล่ะค่ะ โดยหนุ่มแจ๊สนะคะได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นถึงนาฬิกาสุดหรูแบรนด์โรเล็กซ์ซึ่งความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกับที่นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเลือกใส่ มีชื่อรุ่นนะคะว่า Rolex GMT Master Ice แน่นอนว่าราคาเนี่ยสูงถึง 485,350 ดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือประมาณ 14,565,353 บาทนั่นเอง ซึ่งมูลค่าเนี่ยสูงกว่ารถสปอร์ตบางคันซะด้วยนะคะงานนี้หนุ่มแจ๊สเลยขอแชะภาพสุดหวานคู่กับนาฬิกาและภรรยาค่ะก่อนจะระบุแคปชั่นว่าขอบคุณนะครับเมียสำหรับวาเลนไทน์ล่วงหน้ารักแบบเต็มพลังจังเบยอยากได้มานานมากไม่คิดว่าจะหามาให้ซึ่งต่อมาก็พบว่าใน IG Story ของสาวแจงก็ได้มีการรีโพสต์คลิปค่ะก่อนจะระบุข้อความเพิ่มไว้ว่ารักกูให้มากๆก็เรียกได้ว่าของขวัญมูลค่าสูงขนาดนี้นะคะเชื่อว่าสามีหนุ่มอย่างแจ๊สเนี่ยรักอย่างไม่รอดไปไหนไม่รอดแล้วล่ะจ้ะงานนี้สาวแจงก็เรียกได้ว่าน่าอิจฉามากเลยทีเดียวนะคะทั้งคู่เลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ